ใครที่มีปัญหาผิวหน้าหมองดำนะคะ ผิวหน้าเป็นสิวอุดตัน สิวเรื้อรังนะคะ เหมือนพี่รถนี่นะคะ ดูหน้าพี่รถนะ พี่รถหน้าเป็นสิวนะคะ พี่รถเลยอยากจะมา แบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนที่หน้าเป็นสิวเหมือนพี่รถเนี่ย ได้รับสิ่งดีๆ เหมือนที่พี่รถได้รับนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เราไม่คาดคิดว่าเอ่อ สี่สิบนะคะ อย่างพี่รถสี่สิบกว่าแล้ว ไม่ไม่เชื่อว่าสิวมันจะขึ้นว่าเราอายุเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วมันก็ขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่บางครั้งปรับเปลี่ยนฮอร์โมน หรือว่าพฤติกรรมการกินการนอนนะคะ เนี่ยค่ะ สิวมันเป็นสิวเรื้อรังนะคะ ที่ขึ้นกับหน้าพี่รถ เป็นสิวผิวติดสารด้วยนะคะ เพราะว่าพี่รถใช้ครีมตามตลาดนัด พี่รถใช้ครีมที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ เป็นครีมที่แบบ มันไม่มีมาตรฐานรับรองเลย เวลาที่เราใช้เข้าไปเนี่ยนะคะ พี่รถก็ไม่รู้ว่า มันจะส่งผลร้ายขนาดนี้ ก็แค่ว่าเป็นครีม พี่รถก็ซื้อใช้ คือไม่ใช่ คนเสาะแสวงหาพวกครีมความสวยความงามมากนะคะ ก็คือเจออะไรใครแนะนำว่าเฮ้ยใช้แล้วสวย พี่รถก็ เขาเรียกว่าครีมตามกระแสนะคะ พี่รถก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็อยากจะสวยเหมือนกัน ก็เลย ไปใช้ครีมตามกระแสมา แต่เมื่อใช้แล้วก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นผลเลวร้ายกับการที่เราจะตัดสินใจใช้ครีมอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องมาเคลียร์มาปูผิวหน้าของเราใหม่นะคะ มันเป็นผลเสียที่แบบไม่สมควรเลย แล้วก็อยากจะมาเตือนเพื่อนๆว่าใครที่ ใช้ครีมที่ไม่ได้มาตรฐานครีมตามกระแส ดูดีๆนะคะ ครีมต้องมีออยอมีบริษัทรับรอง หรือว่ามีการมีพวกออยู่ในกลุ่มไหนนะคะ แต่ถ้าในกลุ่มที่มันเสี่ยงมันทำให้ผิวหน้าของเราพังนะคะ แรกๆก็สวยทุกคนนะคะ ไม่มีว่า มันไม่มีหรอกค่ะที่ครีมแบบว่าใช้ปุ๊บแล้วก็สวยปั๊บเลย เพราะว่าอย่างพี่รถนะคะ ใช้ พี่รถก็อยากสวยเนาะภายใน สองสาม อาทิตย์น่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ ภายใน สองสาม อาทิตย์เนี่ยเราสวยขึ้นมาได้ยังไง จริงไหมคะ มันไม่มี อันนั้นน่ะมันเป็นครีมที่เราใช้ คือไม่รู้ว่าครีมยี่ห้อหรือว่าชื่ออะไรบ้าง เพียงแต่ว่ามันเป็นครีมตามกระแสที่เราใช้ เขาบอกว่าทาแล้วสวยใช้แล้วสวยแล้วก็ใช้ตามเขานะคะ แต่มันเป็นความคิดที่ผิด เราควรจะคิด คิด นานๆ คิดไต่ตองดีๆ ก่อนที่เราจะเสียเงินซื้อครีมนะคะ เราควรจะหาข้อมูลให้ดี แล้วก็หา หาข้อมูลให้ดี หาหลักหาฐานที่มั่นคงของครีมว่ามันมีตัวตนจริงไหมใช่ไหมคะ คุณอย่าตัดสินใจมั่วๆเหมือนพี่รถนะคะ เพราะพี่รถน่ะมั่วมาก่อน มั่วเสร็จแล้ว มันมีผลกระทบกับผิวหน้าของพี่รถ คือสิวอะ คือ คือตอนแรกสวย สวยมาก สองสามอาทิตย์หรือภายในหนึ่งเดือน สวยอยู่สามเดือน อ่ะ สวยสามเดือนมันมีไหมอะครีมที่สวยอยู่สามเดือน แล้วก็หายไปแล้วก็หน้าเป็นสีเทา สีดำ คือทาแป้งแป้งที่คิดว่าดีแล้วก็แพงแล้ว แต่ว่าทำไมหน้า พอทาเสร็จหน้าเป็นสีเทาสีเทาดำอะหน้ามีชีวิตนะคะ แต่ไม่มีชีวา ซึ่งพี่รถก็หาคำตอบมาตั้งนานแล้วว่าทำไมหน้าพี่รถเนี่ยเป็นสีเทา และพี่รถอยาก เป็นหน้ามีหน้าตาที่มันมีชีวิตและมีชีวา ไม่ใช่มีแต่ชีวิตแล้วหน้าเป็นสีเทา สีดำนะคะ พี่รถเจอคำตอบเป็นครีมที่พี่รถชอบ ครีมมหัศจรรย์ของพี่รถคือแต่พี่รถต้องมารักษาสิวก่อน เพราะว่าสิ่งที่พี่รถใช้ไปอ่ะมันก็รุนแรงกับผิวหน้าของเรานะคะ มันเป็นสารในกลุ่มของพวกที่มันไม่สมควรจะมาใส่ในครีมทาผิวหน้า แต่เพราะเรา ประสบการณ์เราน้อย เราก็เลยได้ใช้ครีม ที่มันไม่มีมาตรฐานมาก่อน มันก็เลยส่งผลทำให้หน้าของรถเนี่ย เป็นสิวเรื้อรัง สิวผิวติดสาร ติดสารนะคะ ติดสารแบบ เป็นเม็ดสีผิวเสมอกันไปหมดเลย ก็เห็นว่าเป็นครีม ก็ซื้อใช้แค่นั้น ไม่ไม่คิดว่าผลที่มันเป็นพวงติดตามมา จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย คือเก็บตัวอยู่บ้านแล้วกันไม่ต้องออกไปที่ไหนนะคะ พี่รถก็อยากจะมาเตือนผู้หญิงด้วยกัน เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ซื้อครีมก็ช่วยเช็คช่วยดูไตร่ตรองให้ดีๆนะคะว่า ครีมที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันส่งผลให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีผลตอบรับระยะย้อนหลังเนี่ยรุนแรงมาก บางคนหน้าพังหน้าเน่าไปเลยนะคะ ดีว่ารถนะถ้าถ้าใช้ ใช้ผิดแล้วรถก็จะไม่ใช้มันแล้ว มันเป็นมันเป็นการสะสมในผิวหน้าของเรานะคะ เพื่อนๆนะช่วยๆกัน ดูดีๆนะคะ ก่อนใช้ครีมวันนี้พี่รถไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ